รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนน้ำตาตกอกชาวนาไร้ความหวังข้าวไม่มีราคาอบต.วังชะโอนอำเภอบึงสามัคคีกำแพงเพชรนะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่อบต.
วังชะโอน
อำเภอ
บึงสามัคคี
จังหวัด
กำแพงเพชร
ที่นั้นขยันสร้างตัวเพื่อน้องคิดเก็บเงินทองไว้มั่นเจ้าอยู่พิน
ทุกที่ท่วมอกของชาวนาตอนนี้คือ
ราคาข้าวตกต่ำ
ข้าวราคาตกตอนนี้ทำให้ชาวนากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
ตอนนี้ พี่จนหนักหนา
ตอนนี้คือเครียดค่ะ ราคาข้าวมันถูกมาก คือเราลงทุนไปมากแต่คือ มันมาคิดแล้วมันยังไงมันก็ไม่ได้ค่ะล่าสุดเมื่อวานคือเพื่อนบ้านเกี่ยวได้ สี่พันห้าร้อย แล้วก็นอนไม่ได้เลยค่ะเมื่อคืนเนี้ย ค่ายาค่าปุ๋ยมันแพงตันนึงเกือบหมื่น ราคาข้าวอย่างเงี้ย สี่พันห้าร้อย ห้าพัน มันไปไม่รอดหรอกค่ะ
ปลูกข้าวขาดทุน
มันไม่เหลือค่ะ อยากจะตายลูกจะอยู่กับใคร มันไม่ได้ต้องอยู่เพื่อลูก อันนี้ออกจากใจนะคะ เรารักรัฐบาลแต่รัฐบาลไม่รักเราอ่ะ มาลงโทษที่ชาวนามันมันไม่ใช่ค่ะ ไม่อยากจะพูดไปมากกว่านี้อ่ะ
ขอเพิ่มอีกเกวียนละ สองพัน จึงจะพออยู่ได้
ความทุกข์เจ้าขาเวทนาลูกบ้าง อยากดีมีจนก็ไม่พ้นกองเวร
ชาวนาตอนนี้ลำบากลำบากมากนะคะขอเสียงเนี้ยเป็นกระบอกเสียงให้ชาวนาทุกท่านเลยพูดไม่ออกค่ะ
อยากเย็นไม่ไม้
มัน จุกอก
มันจุกอกมันแน่นท่านได้ทานข้าวกันหรือเปล่า แต่พวกชาวนาตอนนี้ทำนาเหมือนได้กินแต่ข้าวอย่างอื่นเราไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
อาจถึงขั้นขายที่นากินกันแล้ว
ตอนนี้นะราคาข้าวมันมันต่ำสุดแล้ว เกียนละห้าพันเปรียบเทียบกับสวนก็ สวนทางกับสารเคมีกับปุ๋ยขายข้าวตันนึงยังไม่ได้ปุ๋ยเลยตันนึงเลยปุ๋ยราคาตอนนี้ตันนึงหมื่นกว่าบาท ชาวนาต้องขายข้าวถึงสี่ตันถึงจะได้ปุ๋ยตันนึง แล้วยาเคมีก็แพงขึ้นตอนนี้ครับมันสวนทางกันหมดเลยครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสิบห้าปีชาวนาอยู่ได้ครับ
ถ้าเปลี่ยนทำอย่างอื่นก็ไม่มีความชำนาญพอ
แต่เรา ชาวนา กลิ่นข้าวกล้าก็ว่าหอม
ช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเกษตรกร ไม่ได้เรียกร้อง เรื่องนี้เลย นะครับแต่พอมา เนี่ยนะครับตอนนี้ เกษตรกร ส่วนมาก หนี้ท่วมหัวนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเกษตรกรซื้อที่นาที่ไร่ได้แต่ตอนนี้นะครับผมดูแล้วเนี่ย อีกไม่นานแล้วครับ ต้องขายที่กันแน่นอน
ขายค่ะ
นะครับ นี่คือความเดือดร้อนของพวกเราครับ
รัฐบาลอยู่ที่ไหน
ทำไมไม่มามอง
ทำไมถึงไม่เห็นทุกข์ของ
ชาวนา นี่
สรุปให้ดีๆแต่มันก็ยากที่จะดีดังนี้ดังนี้ว่ามาตรการรองรับล่วงหน้าจากรัฐไม่มีชาวนาจึงช้ำชีวีทุกปีทุกปีขอรับ
ทุกข์มากไหมครับ
ทุกข์มากค่ะ
อยากให้ผู้บริหารมาเหลียวแลมาดูเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมมาดูเราก็จะไปดูเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไปถึงทำเนียบเลยค่ะ
ชาวนาเกิดมากับความจนจึงเชิญทุกคนให้มาช่วยชาวนา ทั้งลดต้นทุนแถมเพิ่มมูลค่า ช่วยหาพันกล้าช่วยหาราคาที่สูงหน่อยสิ
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณหว่างหวังศรีนี่คือหนึ่งในทุกที่กำลังท่วมท้นแผ่นดินคือทุกข์ของชาวนาที่อบตวังชะโอนอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะ <laughs> จะบอกให้
ช่วยหาพันกล้าช่วยหาราคาที่สูงหน่อยสิ